มาถึงช่วงชีวิตที่คุณชัชได้ผ่านการบวชเรียนเพื่อพ่อแม่และครอบครัว คุณชัชกลับมาปักหลักอยู่ที่ตรอกข้าวสารถิ่นเดิม ในปีพุทธศักราช 2518 คุณชัชมีอายุกว่า 30 ปี ช่วงนั้นประเทศกำลังเบ่งบานด้วยดอกไม้ประชาธิปไตย และการหาเสียงเลือกตั้งผู้แทนราษฎรก็เป็นไปอย่างคึกคัก วันหนึ่งพี่เงียบนักเลงใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ้าน พี่เงียบบอกกับคุณชัชว่ามีคนอยากให้เราไปเป็นหัวคะแนนหาเสียงเลือกตั้งให้ คุณชัชต้องไปด้วย เพราะท่านให้มาตาม คุณชัชก็ได้แต่ถามออกไปว่าท่านน่ะคือใคร คำตอบที่ได้ ท่านนั้นก็คือ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ต้องการพบคุณชัช เนื่องด้วยได้ยินกิตติศัพท์ เรื่องของความมีอิทธิพล และเป็นที่เคารพของใครหลายคนในชุมชน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ขอร้องให้คุณชัชช่วยเป็นหัวคะแนนหาเสียงเลือกตั้งให้ในเขตเลือกตั้งดุสิตที่ท่านลงสมัคร เมื่อคุณชัชได้พบกับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ก็รับปากช่วยอย่างแข็งขัน เพราะเห็นว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เป็นบุคคลสูงศักดิ์และมีชื่อเสียงผู้หนึ่งซึ่งจะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญได้ เมื่อหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ท่านได้พบกับคุณชัชก็เกิดความยินดีและถามคุณชัชถึงว่าจะต้องใช้สตางค์เท่าไหร่ในการดูแลเรื่องการเลือกตั้งครั้งนี้ คุณชัชได้ตอบกลับไปว่าไม่ต้องใช้เงินเลยครับ หม่อมท่านเกิดความประหลาดใจและประทับใจในคำตอบของคุณชัชเป็นอย่างมาก แต่กระนั้นหม่อมท่านก็ยังคงเซ็นเช็คให้คุณชัชเป็นเงิน 15,000 บาท ไว้เป็นค่าแรงค่าเหนื่อยในการหาเสียง ทันทีที่ออกจากบ้านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์คุณชัชได้รู้สึกอึดอัดใจ จึงยื่นเช็คส่งคืนกลับให้พี่เงียบ และได้พูดกับพี่เงียบว่า ผมไม่เอาหรอก ผมไม่ต้องการใช้เงิน คุณชัชยังคงยืนกรานที่จะไม่รับ พี่เงียบจึงได้บอกกับคุณชัชว่า ผู้ใหญ่ให้มาแล้ว จะมาเรื่องมากทำไม เบิกไปใช้เถอะ ต่อมาคุณชัชจึงได้นำเงินจำนวนนี้ไปใช้คุ้มค่าตอบแทนผู้ให้ โดยได้นำไปแบ่งแก่เพื่อนฝูง ให้ช่วยทำงานหาเสียงเกือบทุกแห่งภายในเขตดุสิตในฐานะหัวคะแนนใหญ่ คุณชัชได้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแถวบางกระบือ สี่ย่าน ราชวัตร บางซ่อน พระรามหก ตะลุยไปจนหมด ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันหมด ทั้งเพื่อนนักเรียนก่อสร้าง ช่างอากาศ แม้แต่โรงเรียนผดุงศิษย์โยธินบูรณะ คบเป็นเพื่อนฝูงกันมาก่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆ พอเมื่อโตขึ้น ใครเดือดร้อนมาหาคุณชัชก็คอยช่วยเหลือ เมื่อถึงครานี้คุณชัชบอกให้ช่วย ทุกคนก็ช่วยกันหมด เพราะเป็นเพื่อนกัน และการเลือกตั้งในครั้งนี้ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของคุณชัชเลยก็ว่าได้ ที่ทำให้เกิดผลสำเร็จอย่างท่วมท้น จนทำให้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อมา แต่ถึงอย่างไรคุณชัชก็ไม่เคยจะเรียกร้องสิ่งใดเลย แม้ว่าขณะที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ มีผู้หยิบยื่นตำแหน่งหน้าที่การงานอันเป็นประโยชน์กับคุณชัช คุณชัชกลับปฏิเสธไม่ยอมรับ ด้วยเหตุผลอย่างหนึ่งว่า ไม่ต้องการ ตกเข้าไปอยู่ในวังวนของผลประโยชน์ทางการเมือง ส่วนการช่วยเหลือพรรคพวกก็คงมีตามสมควร แต่ตัวคุณชัชเองไม่เคยเรียกร้องหรือรับผลประโยชน์ตอบแทนอันใดจากผู้ใดเลย ข้อนี้สามารถยืนยันได้จากหลายคนที่อยู่รอบตัวคุณชัช ณ ขณะนั้น คุณชัชได้กล่าวว่า ใครที่เคยดีดูแลเรามา มีโอกาสเราก็จะช่วยเขา คุณชัชสามารถเสียงดังได้ สามารถอยู่ได้อย่างภาคภูมิใจ นั่นเพราะไม่เคยไปเอาของใคร ไม่เคยนึกว่าช่วยใครไปแล้ว ต้องได้รับเงินตอบแทน แม้บางคนถึงกับจะยกที่ดินให้ คุณชัชก็ไม่รับ ทั้งที่ขณะนั้นตนเองก็ยังยากจนอยู่ มองย้อนกลับไปในครานั้น แสดงให้เห็นว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชอาจมองเห็นถึงตัวตนของคุณชัชอย่างแทงทะลุเช่นนี้ก็เป็นได้ มองเห็นในตัวคุณชัชมีสัจจะ ความซื่อสัตย์สุจริตจึงทำให้ได้รับความเมตตาและมีสัมพันธ์อันดีระหว่างหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชและคุณชัชเป็นพิเศษอย่างไม่เคยแปรเปลี่ยน